เรื่องราว ไฟป่าที่เผาทุกอย่างกับงูเขียวน้อย ณ ป่าลึกแห่งหนึ่งที่เคยสงบสุขมานาน เกิดไฟป่าครั้งใหญ่จากประกายไฟเล็กๆ ที่ไม่มีใครใส่ใจ เปลวไฟแผดเผาต้นไม้ ใบไม้ และสัตว์น้อยใหญ่พากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด งูเขียวน้อย ตัวเล็กและยังอ่อนหัด ไม่เข้าใจว่าไฟคืออะไร มันเพียงเห็นแสงสว่างวาบ และกลิ่นร้อนแรงจึงรู้สึกตื่นเต้น มันคลานเข้าใกล้เพราะอยากรู้ งูเขียวน้อยเลื้อยเข้าไปใกล้เกินไป จนลำตัวด้านหนึ่งถูกเผา มันร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ไฟไม่ได้เลือกว่าจะเผาใคร ไฟเผาทุกสิ่งที่อยู่ในทาง ทำไมแสงถึงทำร้ายฉัน งูเขียวน้อยถามลมที่พัดผ่าน แต่ลมไม่ตอบ มันเพียงผ่าไฟให้ลุกลามไปไกลยิ่งกว่าเดิม งูเขียวน้อยหนีเข้าไปในโพรงลึกของต้นไม้ที่ไฟยังมาไม่ถึง มันบาดเจ็บเหงา และหวาดกลัว ใจของมันเริ่มสงสัยในทุกสิ่ง ป่าที่เคยปลอดภัย ทำไมถึงโหดร้ายขนาดนี้ แต่ในเงามืดนั้นเอง งูเขียวน้อยได้พบเต่าชราตัวหนึ่งที่รอดจากไฟ เต่าพูดว่า ไฟเผาเพราะมันเป็นไฟ แต่มันก็ทำให้ต้นไม้ใหม่เติบโตได้เช่นกัน งูเขียวไม่เข้าใจ แต่ก็เริ่มฟัง หลายเดือนผ่านไป ไฟมอดดับ ป่ากลับเงียบสงบอีกครั้ง และเริ่มมีต้นอ่อนงอกขึ้น จากดินที่ดำไหม้ งูเขียวน้อยที่ยังมีรอยแผลเป็น ก็เริ่มเลื้อยออกจากโพรง มันเห็นแมลงใหม่ ต้นไม้ใบอ่อน และความเขียวขจีที่กำลังค่อยๆ กลับคืน หัวใจของมันที่เคยเจ็บปวด เริ่มเข้าใจว่าบางสิ่งต้องไหม้เพื่อให้บางอย่างได้เติบโต วันหนึ่ง งูเขียวน้อยเห็นลูกงูตัวใหม่กำลังจะเลื้อยเข้าไปหาไฟที่ลุกในอีกมุมหนึ่งของป่า มันรีบเลื้อยไปดึงไว้ และบอกว่าไฟสวยแต่ถ้าเข้าใกล้ มันจะเปลี่ยนเจ้าไปตลอดชีวิต ลูกงูหยุดฟัง แล้วถอยออกมา งูเขียวน้อยมองไปยังรอยแผลที่ยังหลงเหลือ แล้วหัวเราะเบาๆ เพราะตอนนี้มันไม่ใช่งูที่หนีไฟอีกต่อไป แต่มันเป็นแสงนำทางให้ผู้อื่นในวันที่ไฟมา